ูดถึงมะเมียเชื่อว่าหลายคนคงคุ้นเคยกันดีกับบทเพลงคำเมืองของจอรันโนเพชรหรือตำนานเรื่องเล่าที่อาจจะเคยได้ยินได้ฟังมาใช่ไหมคะตำนานของมะเมียเป็นเรื่องราวโศกนาฏกรรมแห่งความรักของคู่หนุ่มสาวที่มีความแตกต่างทางด้านเชื้อชาติและชนชั้นโดยฝ่ายหนึ่งเป็นเจ้าชายจากล้านนากรุงสยาม และอีกฝ่ายหนึ่งเป็นหญิงสาวแม่ค้าชาวพมา่าแต่แม้ว่าทั้งคู่จะถูกกีดกันด้วยความต่างและสถานการณ์บ้านเมืองแต่ทั้งสองก็ยังคงมีจิตใจรักมั่นต่อกันจนกระทั่งตายจากไปซึ่งความประทับใจระคนเวทนาที่มีต่อความรักของคนทั้งคู่นี้เองที่ทำให้เรื่องราวของมัมเมียถูกเล่าสืบต่อกันมาค่ะ ตามตำนานเล่ากันว่ามะเมียมีชีวิตอยู่จริงในช่วงปีพศ2430-2505ถึงนางเป็นหญิงสาวชาวพม่าที่หน้าตาสะสวยจิ้มลิ้มพริ้มเปล่าและเป็นเพียงแม่ค้าขายบุรี่สเล็กหรือบุรีพม่ามวนโตอยู่ที่ตลาดใกล้บ้านในเมืองมะละแม่ง ในตอนที่นางมีอายุ16ปีนั่นเองก็ได้พบกับเจ้าน้อยสุกเกษมเจ้าชายแห่งเมืองล้านนาผู้ซึ่งเดินทางมาศึกษาอยู่ที่โรงเรียนเซนต์แพทริกในพมา่าทั้งคู่ต่างถูกใจในตัวกันและกันจึงได้คบหาดูใจกันเรื่อยมาและหลังจากนั้นไม่นานทั้งคู่ก็ได้ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันชั้นสามีภรรยา ด้วยการสนับสนุนจากทางบ้านของหม่งเมียในวันพระทั้งคู่มักจะพากันไปทําบุญตักบาตรและนมัสการพระบรมสารีริกธาตุตามสถานที่ต่างๆในเมืองมะละแมงอยู่เสมอจนกระทั่งวันหนึ่งนหลานกว้างหน้าพระธาตุใจตลานทั้งสองก็ได้กล่าวคำสาบานรักต่อกัน ว่าจะรักกันตลอดไปและจะไม่ทอดทิ้งกันหากมีผู้ใดทรยศต่อความรักที่มีให้กันก็ขอให้ผู้นั้นอายุสัน้นแต่ช่วงเวลาของความสุขของคนทั้งคู่ก็สั้นนักเพราะจากนั้นไม่นานกำหนดการที่เจ้าน้อยสุกเกษมจะต้องเดินทางกลับเชียงใหม่ก็มาถึง ขณะนั้นเจ้าน้อยที่มีอายุเพียง20ปีได้ตัดสินใจให้มะเมียปลอมตัวเป็นชายติดตามขบวนเสด็จกลับไปยังเมืองเชียงใหม่ในฐานะเพื่อนหนุ่มชาวพมา่าโดยที่เจ้าน้อยไม่ได้รู้เลยว่าเจ้าแก้วนวรัตและเจ้าแม่จามรีผู้เป็นเจ้าพ่อและเจ้าแม่ของพระองค์ได้มั่นหมายเจ้าหญิงบัวนวล ธิดาของเจ้าสุริยวงศ์หรือคำตันสิโรรสให้เป็นคู่มั่นของพระองค์แล้วตั้งแต่ปีที่เจ้าน้อยเดินทางไปศึกษาเล่าเรียนในเมืองพมา่าเมื่อขบวนของเจ้าน้อยสุก,กเกษมและมเะม,ะมียเดินทางมาจนถึงเชียงใหม่เจ้าน้อยก็จำต้องพาม,มะเมีย ไปแอบซ่อนไว้ที่บ้านหลังเล็กๆหลังหนึ่งที่เจ้าพ่อและเจ้าแม่จัดเตรียมไว้ให้เป็นที่พักเจ้าน้อยได้ใช้เวลาคิดใคร่ครวญอยู่หลายวันก่อนจะตัดสินใจเล่าความจริงเรื่องที่พระองค์มีหมาเมียเป็นภรรยาอยู่แล้วให้ทั้งสองฝั่งซึ่งแม้ทั้งคู่จะไม่พูดอะไรแต่เจ้าน้อยสุกเกษมก็พอจะทราบได้ว่าทั้งคู่ไม่ยอมรับหมาเมีย เนื่องจากปัญหาใหญ่ในขณะนั้นคือเจ้าน้อยเป็นผู้ที่ได้รับการคาดหวังว่าจะได้รับตำแหน่งเจ้าหลวงองค์ถัดไปจากเจ้าอินทวโรรสสุริยวงศ์ซึ่งหากพระองค์เลือกมาเมียมาเป็นสีพันรยาประชาชนย่อมเกิดความอึดอัดใจในการยอมรับมาเมียผู้เป็นหญิงต่างชาติมาดำรงตำแหน่งสีพรัรยาของเจ้าเมือง อย่างแน่นอนยิ่งไปกว่านั้นสถานการณ์บ้านเมืองในขณะนั้นยังหน้าวันวิตกเมื่อมหาอำนาจอังกฤษกำลังแผ่อิทธิพลไปทั่วดินแดนในคาบสมุทรเอเชียตะวันออกเฉียงใต้มาเมียซึ่งเป็นคนจากแผ่นดินพมา่าอันเป็นเมืองขึ้นของอังกฤษ กลายเป็นชนวนปัญหาทางการเมืองที่ใหญ่โตได้ในภายหลังในที่สุดเพื่อรักษาความมั่นคงของบ้านเมืองและป้องกันปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้นในภายหลังเจ้าพ่อและเจ้าแม่จึงได้ยื่นคำขาดให้เจ้าน้อยส่งตัวมาเมียกลับเมืองมัละแม่งและในยามเย็นวันนั้นเองเจ้าน้อย ก็ได้เข้าพิธีเรียกขวัญและรดน้ำมนต์ที่เจ้าพอกับเจ้าแม่จัดขึ้นเพื่อกระจัดสิ่งชั่วร้ายที่ท่านทั้งสองเชื่อว่ามะเมียได้กระทำเป็นเหตุให้เจ้าน้อยหลงไหลในตัวนางนั่นเองหลังจากพิธีรดน้ำมนต์ผ่านไปช้างผานะและไพรพลที่จะใช้ในการส่งตัวมเมียกลับเมืองมะละแมง ็ถูกจัดเตรียมทันทีตามคำสั่งของเจ้าแก้วนวรัตเมื่อเจ้าน้อยกลับไปถึงที่พักในคืนนั้นมะเมียซึ่งได้รับการเกลี้ยกล่อมด้วยหญิงชายชาวพม่าให้หนางกลับไปรอเจ้าน้อยที่เมืองมะละแมงมิฉะนั้นบ้านเมืองอาจจะเดือดร้อนซึ่งนางก็ยินยอมจากไปเพื่อไม่ให้ผู้ใดได,ได้รับความเดือดร้อน แต่แม้ว่าตัวนางจะจากไปไกลแต่ความรักอันมั่นคงของนางก็จะยังคงอยู่ดังคำสาบานที่เคยให้ไว้แก่กันและกันฝ่ายเจ้าน้อยเองก็ยังคงยืนยันในความรักที่มีต่อมาเมียเช่นกันและขอให้นางกลับไปรอที่บ้านก่อนหากว่าพระองค์มีวาสนาก็จะกลับไปรับนางมาอยู่ด้วยกันที่เชียงใหม่ให้ได้ ในเช้าวันหนึ่งของเดือนเมษายนนะับเป็นวันเดินทางกลับเมืองมะละแม่งของหมะเมียณนะบานประตูหายาหนื่งแน่นไปด้วยประชาชนที่ใครอยากจะเห็นโชมหน้าของหมะเมียที่ลือกันว่างามนักงามหนาบรรยากาศในยามนั้นเต็มไปด้วยความหดหู่และเศร้าหมองทุกคนต่างสะเทือนใจ กับการจากลาของคนที่รักกันยิ่งทั้งสองและเมื่อเจ้าน้อยพูดภาษาพม่าก,กับมามีะได้เพียงไม่กี่คำนางก็ร่ำให้ด้วยความอัดอั้นใจในอ้อมแขนของเจ้าน้อยสุกเกษมด้วยยากที่จะทำใจแยกจากกันได้เจ้าน้อยก็ได้รับปากกับมามีะว่า ตนจะยืดมั่นในคำปฏิญาณที่ให้ไว้จนกว่าชีวิตจะหาไม่หากพระองค์สมรสกับหญิงอื่นก็ขอให้ชีวิตของพระองค์ประสบพบเจอแต่ความทุกข์ทรมานใจแม้แต่อายุก็จะไม่ยืนยาวและเจ้าน้อยยังได้ให้คำมั่นสัญญาว่าจะกลับไปหา,มาเมียและก่อนจากลา มาเมียก็ได้คุกเข่าลงกับพื้นกมหนา้าสยายผมออกเช็ดเท้าให้เจ้าน้อยสุขเกษมด้วยความอาลัยยิ่งก่อนที่นางจะจากไปมาเมียตรอมใจ สยายผมลงเจ็ดบ,บาทปาทาขอลาไปก่อนแล้วจาจนี้เลยเมื่อกลับไปถึงเมืองมะละแม่งแล้วนางก็ได้แต่เฝ้ารอคอยเจ้าน้อยจนครบกำหนดที่ท่านได้รับปากไว้ กลับไรวี่แววใดๆมะเมียจึงตัดสินใจบวชเป็นแม่ชีเพื่อแสดงความบริสุทธิ์ว่านางยังคงซื่อสัตย์ต่อความรักที่มีต่อเจ้าน้อยสุขเกษมเวลาผ่านไปจนกระทั่งมะเมียได้ทราบข่าวการเข้าร่วมพิธีมงคลสมรส,สมร,ระหว่างเจ้าน้อยสุขเกษม ผู้ซึ่งบัดนี้ได้ดำรงยศศัก์เป็นร้อยตรีเจ้าอุตรการโกศลกับเจ้าหญิงบัวนวลนณนชียงใหม่แม่ชีมามียจึงได้เดินทางมายังเมืองเชียงใหม่และขอเข้าพบเจ้าน้อยเป็นครั้งสุดท้ายเพื่อแสดงความยินดีกับชีวิตที่กำลังรุ่งโรดขององค์อดีตสวามีผู้เป็นที่รักก่อนที่จะตัดสินใจ ครองตนเป็นแม่ชีไปตลอดชีวิตแต่ทว่าเจ้าน้อยสุขเสมกลับไม่ยอมลงไปพบแม่ชีมะเมียตามที่นางขอร้องเพราะไม่อาจจะหักห้ามความสงสารที่มีต่อนางได้ตัวพระองค์ในายามนั้นได้แต่ยึดสุราเป็นที่พึ่งดับความทุกข์จากความรักความอะไรในตัวมะเมียและชีวิตที่ไม่เคยมีความสุขในชีวิตสมรส <Workers. S 2> ท่านทำได้เพียงแต่มอบหมายให้เจ้าบุญสูงพี่เลี้ยงคนสนิทนำเงินจำนวน800บาทไปมอบให้กับแม่ชีมะเมียเพื่อใช้ในการทำบุญพร้อมกับมอบแหวนทับทิมประจำกายอีกวงหนึ่งเป็นตัวแทนของเจ้าน้อยให้กับนางเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น สร้างความสะตือนใจให้แก่คนทั้งคู่เป็นอย่างมากเจ้าน้อยเสียชีวิตในอีกไม่กี่ปีต่อมาด้วยโรคพิษสุราด้านแม่ชีมะเมียเมื่อได้จากลากกลับไปยังเมืองมะละแม่งแล้วก็ครองชีวิตเป็นชีดังที่ตั้งใจไว้จนกระทั่งถึงแก่กรรมในปีพศ2 5 5 5รวมอายุได้75ปี เจ้าชายก็ตรอมใจตายมะเมียเลยไปบวชชีความหักมักเป็นเจนีลแลฮะและเรื่องราวทั้งหมดนี้ก็คือตำนานรักระหว่างเจ้าน้อยสุกเกษมและมะเมียที่เล่ากันว่าเจ้าหญิงบัวนวล ผู้ึ่งเป็นคู่มั่นและภรรยาของเจ้าน้อยสุขเกษมเป็นผู้บันทึกและถ่ายทอดจนได้รับการเผยแพร่เล่าขานสืบต่อกันมาค่ะแต่ถึงอย่างนั้นแล้วเรื่องราวในรายละเอียดต่างๆก็ยังคงเป็นปริศนาเพราะเหล่าผู้ที่อยู่ร่วมยุคร่วมเหตุการณ์ต่างก็ปกปิดข้อมูลเหล่านั้นไว้ มีผู้ที่หลงในเสน่ห์ของตำนานนี้ได้ออกมาตามหาความจริงและตามหาว่าม่าเมียมีตัวตนจริงหรือไม่แต่ก็ยังคงไม่ได้รับคำตอบที่แน่ชัดค่ะแต่ถึงยังไงก็ตามไม่ว่าม่าเมียจะมีตัวตนจริงหรือไม่แต่ความรักของเธอและเจ้าน้อยสุกเกษมก็ยังเป็นที่ประทับใจและถูกยกย่องให้เป็นตำนานของรักแท้ ที่ไม่อาจเลือนหายไปได้แม้ว่าจะถูกพรากจากกันก็ตาม